นี่ครับ ตักบักพริกใส่น้ำ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมพ้อกันอีกแล้วครับผมแมนซั่มพาแซ่บ channel ครับ วันนี้พามากินนี่ครับเมนูบ้านผมเลยครับผมนี่ หลนปลาเจ่าครับพี่น้อง แม่ส่งมาให้จากบ้านครับผม สูตรพิษณุโลกครับผม เป็นสูตรทางบ้านผมเอง นี่ครับหลนใส่กะทิใส่เครื่องเทศหลายๆหอมๆเลย กับผักครับเต็มถาดที่เก่า แล้วก็นี่ครับ ข้าวเจ้าห่อนเลยครับพี่น้อง มาครับแซ่บๆต้องกันนะครับผม กับก่อนจะไปแซ่บก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมนำครับผม มาครับมา บ่ต้องเว้าหลายครับพี่น้องยาวโลด กะทิหอมๆเลยครับผม นี่ครับ หอนอยู่ครับ ออกจากครัวมาหัน เหงื่อแตกขั้นเท่าอยู่ครับ มาชิมเบิ่งกันเบิ่งครับบ่ได้ลองเฮ็ดเบิ่งโดนแล้ว ตอนใหญ่ๆเลยครับพี่น้องนี่ เป็นปลาสวายครับผม น่าจะเป็นปลาสวายนะผมว่า นี่ครับ ตักบักพริกใส่น้ำ น่าจะมีเฉพาะโซนภาคกลางนะครับผมว่านะ พระพิโลกนครสวรรค์ น่าจะรู้จักกันอยู่ครับ แต่ถ้าออกไปทางอีสานน่าจะบ่มีคนรู้จักกับออกแนวกับผสมแล้วครับผม มักสูตรเดียวกัน มีเอามาทอดก็ได้ เอามาหลนใส่กะทิก็ได้หอม ให้ผมมักเป็นแบบหลนมากกว่ามันหอมกว่ากัน หลนได้เครื่องเทศหอมๆครับ ตะไคร้แน่หอมแดงแน่ กระเทียมหน่อยหนึ่ง แล้วก็ซอยพริกใส่ แต่ปลามันก็จะมี เครื่องหมักมาอยู่แล้วครับ เป็นการถนอมอาหาร อีกอย่างหนึ่งของคนโบราณ เท่าที่ผมถามคนเฒ่าคนแก่มาเลยครับผม เครื่องเทศมัน นี่ครับ เนื้อปลามันออกแดงๆไงก่อน หอมกะทิหอมเครื่องเทศเลยครับ จะมีปลาบึกปลาสวายนะครับส่วนมากที่เขาจะเอามาทำ แล้วก็ปลากดครับผม ตลกปีก กินกับผักสดๆกรอบๆ ครับเดี๋ยวครับ ครับ แต่มันมีก้างมันบ่มีก้างบ่ค่อยมีก้างปานใดครับ ตักเครื่องเทศตักบักพริกใส่กัน คำใหญ่ครับพี่น้อง เนื้อปลามันจะออกเค็มหน่อยๆ ครับ คือบ่ออกเปรี้ยวปานใดครับ ก็จะมีกลิ่นคล้ายๆผสมนิดนึง แล้วเอามาหลนใส่เต้าเจี้ยวก็ได้ แล้วก็กะทิสด อารมณ์เดียวกันครับ กับหลนปลาร้าพวกนี้ แล้วกลิ่นมันจะบ่แห้งเท่าปลาร้าครับผม เนื้อนุ่มเลยครับปลา มักไว้นี่โดนกันเติบด้วยครับ เพราะผมเคยไปซื้ออยู่ตลาดเห็นป้าเพิ่นบอกประมาณหลายเดือนอยู่ บ่ซั่น เนื้อปลามันจะเหนียวครับ เพราะมันเป็นปลาใหญ่ แต่ปกติ ถ้าแม่ผมเฮ็ดกะเลากะ สิเฮ็ดใส่สิทอดเอานะครับ คล้ายๆทอด พอดีผมไปเปิดคลิปเจอ เห็นเขาเฮ็ด ลอง ใส่กะทิเบิ่ง เข้าท่าพี่น้องมันหอมหอมกะทิ รสชาติ พอๆกับปลาส้ม ออกไปทางปลาร้าครับ แต่กินแต่บ่มีแห้งบ่มาบ่แห้ง ที่ผมแกะถุงมัน เพิ่นหมักใส่ข้าว น่าจะเป็นหมักแค่ข้าวเหนียว ตอนที่ผมแกะออกมาก็สิผัดนะครับ นี่ครับ ตอนใหญ่ๆมันๆเยิ้มๆ เพิ่นมาเก็บไว้โดนครับเป็นปี2ปีก็เก็บไว้ได้ เป็นการถนอมอาหารของคนโบราณครับ มะเขือนี่กรอบดีขนาด ครับแจ่วกะปิปลาทูทอดคือจะคักครับ เดี๋ยวผมจัดให้จักมื้ออยู่ครับพี่น้อง ไปกินมาเริ่มร้อนออกเผ็ดแน่หน่อย ซอยหอม ครับ แล้วไข่ กระเทียมหน่อยหนึ่งเกี่ยวกัน เหงื่อออกดังพี่น้อง ขอโทษขอให้นะครับ ให้กระเทียมแม่นึงครับ ผัดให้มันหอมๆก่อน แล้วก็เอาปลาเจ้าลงไปผัด หยอดกะทิลงไปใส่ครับ เคี่ยวว่าจะข้าว เอาขึ้น กับกบเจ้ามันหอนนี่ ได้การครับพี่น้อง ผักสดๆกรอบๆ ไก่ยังบ่ได้กินข้าวมากินข้าวนำกันนะครับผม แมนซั่มพาแซ่บ พามันแซ่บมันหน่วยนะครับ บรรยากาศยามแลงๆฝนตกครับ ฝนตกได้2 มื้อ 3 มื้ออยู่ครับ เดาอารมณ์บ่ถูกคือกันตอนนี้ โควิดก็ระบาดมาแฮงเลย สงกรานต์ก็จักสิได้กลับบ้านบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เฮาก็ย้านเพิ่น เพิ่นก็ย้านเฮา บักเขือนี่กรอบเลยครับ เป็นยังไง ครับอีกสักคำครับพี่น้อง เกี่ยวกลางมันก่อน นี่ครับเนื้อปลาจะเป็นประมาณนี้ ออกคล้ายๆแนวผสมปลาร้าครับ แต่ว่ากลิ่นมันจะบ่แห้ง แซ่บนัวคือเก่า บด แผ่นดินครับ แกะอีกตอนนึงครับพี่น้อง ข้าวหันเบิด กินน้ำได้ไหมครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยดีครับพี่น้องมื้อนี้ สำหรับเมนูมื้อนี้ครับ หลนปลาเจ่าครับสูตรพิษณุโลกครับบ้านผมเองครับผม บ้านเกิดเมนูประจำบ้านเกิดครับผม แม่ส่งมาแต่บ้าน โดนๆกินเที่ยนึง ครับเผ็ดเผ็ดหน่อยๆแซ่บคือเก่าครับผม ก็ ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับ กดแชร์กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมพร้อมครับผม คลิปหน้าที่เป็นอิหยังกะ ติดตามกันไว้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง สิลากันไปก่อนส่ำนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ ฝากกันไว้นะครับแมนซั่มพาแซ่บ channel ครับผม